ล่องแพ จากชุดนวนิยายผจญภัยลี้ลับในป่าดงพงพี ชุดลูกไพร โดยน้อยอินทนนท์ กำลังส่งจากคลื่นลูกที่สอง ทำให้แพนั้นแยกออกเป็นสองเสียงราวกับถูกผ่ากลาง ซีกหนึ่งของแพซึ่งประกอบด้วยลูกบวบที่ลูกช้างน้อยแสนเคิง และระกาอาศัย ถูกกระแสน้ำพัดห่างออกไปจากซีกที่พ่อเฒ่าและลูกบ้านของแกอยู่อย่างรวดเร็ว ชั่วพริบตาเดียวก็แลไม่เห็นซึ่งกันและกัน แสนตะโกนบอกเคิง
ระวังนางตานีจะตกน้ำเคิง
คือคอยระวังอยู่แล้วเนี่ยน้อย เด็กชายชักกะเหรี่ยงตอบ พลางกดหลังลูกช้างให้ยอดตัวหมอบอยู่เหนือแพไม้รวกซีกนั้น ทั้งฝนและพายุก็ยังคงตก และพัดแข่งขันกันต่อไปอีกเป็นเวลานาน ครั้นแล้วอย่างกระทันหัน ทำนองเดียวกันเมื่อมันเกิดขึ้น เสียงคลื่นของฟ้าคำรามก็ห่างออกไป ฝนเริ่มซา พายุก็เริ่มเบาลง ต่อมาอีกไม่ช้าไม่นานท้องฟ้าก็เปิด พื้นน้ำในบึงใหญ่เรียบเป็นแผ่นกระดาน รับแสงแดดที่สาดลงมาเป็นประกาย มีแต่เมฆบางๆไหลลอยข้ามศีรษะไปอย่างรวดเร็ว แสนอุทานขึ้นอย่างตื่นเต้น เมื่อแลเห็นว่าขณะนี้แพอยู่ห่างจากฝั่ง ซึ่งประกอบด้วยทิวเขาและป่าไม้เขียวชอุ่มเกือบไม่ถึงห้าเส้น ตรงช่องเขาตอนกลางเป็นแอ่งเว้าเข้าไป และเห็นได้ถนัดว่าขณะนั้นกระแสน้ำกำลังพัดแพน้อยลอยเข้าไปตรงนั้น
แล้วรอดแล้วเคิงแล้วรอดแล้วพี่ละกา แล้วรอดแล้วนางตานี
ลูกช้างน้อยร้องพลางกระเยอะกระแยงจะลุกขึ้นแต่เคิงก็กดหลังไว้ จะเพิ่งตื่นเต้นมากไปนางตานี ลืมเสียแล้วหรือผู้ใหญ่เขาว่าเรือล่มเมื่อจอดน่ะ จะกอดสาวต้องอย่าให้ทันแก่ เอ๊ะแต่แพของพ่อเฒ่าไปไหน ไม่มีใครรู้และไม่มีใครสันนิษฐานได้ในข้อนั้น แม้ต่างคนจะยืนขึ้นแล้วและกวาดสายตาไปในรอบทิศ ก็ไม่ปรากฏวี่แววของแพที่พาพ่อเฒ่าหัวหน้ากับลูกบ้านของแกแตกไปจนนิดเดียว ตรงหน้าและขวา กับซ้ายมีแต่น้ำกับฟ้า ทั้งทั้งที่ฝนหยุดตก และพายุก็หยุดพัด พื้นน้ำเรียบอากาศแจ่มใส แสงแดดก็สว่างจ้า ขณะที่กวาดสายตากลับไปกลับมาอยู่นั่นเอง เคืองก็ร้องขึ้นสุดเสียง ยกมือชี้ไปทางชายฝั่งซ้ายมือ แพพ่อเฒ่าอยู่ด้านพวกเรา เอ๊ะ แต่คนหายไปไหนอะ กระแสน้ำที่ไหลเอื่อยพาแพของแกลอยใกล้แพที่ว่างเปล่าเข้าไป ไม่ปรากฏวี่แววของพ่อเฒ่าหัวหน้าและบรรดาลูกบ้านของแก ซึ่งอยู่ในรัศมีหนึ่งร้อยเมตรของพื้นน้ำรอบแพนั้น แสนรู้สึกเสียวว่าไปตามไขสันหลัง เมื่อคิดว่าชะตากรรมอะไรบ้างจะเกิดแก่บุคคลเหล่านั้น
ฉันคิดว่าคงจะถูกพายุพัดตกลงไปในน้ำแล้วว่ายไปขึ้นฝั่งได้ ไม่งั้นก็คงจะจมน้ำตายหมดไปเสียแล้ว
พี่คิดว่าเป็นประการหลังมากกว่า
เสียงของระกาสั่นเทิม
กะเหรี่ยงบ้านนี้อ่ะแม้จะอยู่ใกล้น้ำก็เหมือนกับพวกว้าของดอยของจันทา ไม่มีใครกล้าเล่นน้ำสักคน ฉะนั้นจึงไม่มีใครว่ายน้ำเป็น
เขืองนิ่งคิดอยู่นาน ครั้นแล้วก็เงยหน้าขึ้นมองตรงไปข้างหน้าซึ่งแลเห็นปากน้ำต่อจากขอบบึงใหญ่ เข้าไประหว่างช่องเขาสูงสองข้างนั้นพลางก็ถอนใจ ตกลงเราก็ต้องพึ่งตัวเองต่อไป โดยไม่รู้ภูมิประเทศไม่มีคนนำทาง รู้อย่างเนี้ยคอยอยู่บนฝั่งดีกว่า เพื่อนนายใหญ่กับตาสเตอร์จะเอาเรือบินมาทับกลับไป
บางทีในชีวิตของพ่อ กับตาสตือพ่อเคิงก็อาจจะไม่ผ่านมาทางนี้อีก
แพน้อยคงลอยตามกระแสน้ำใกล้ช่องเข้าไป มันผ่านป่าไม้เตี้ยๆบนฝั่งที่ตื้นทั้งสองฟากจากที่ซึ่งแกถือถ่อยืนอยู่ คอยค้ำประคองไม่ให้มันเข้าร่องน้ำ คือมองตามความคดเคี้ยวของมันไปในระหว่างหน้าผาที่สูงชัน และก่อแก่งอันระเกระกะอยู่ตามท้องคุ้ง และก็เอ่ยขึ้นด้วยเสียงพึมพำเหมือนปรารภกับตนเอง ถ้าเรายังอยู่ในเมืองไทยมันก็คงจะไหลไปลงแม่น้ำใหญ่สายไหนสักแห่ง
ถ้ามันไหลลงทะเลล่ะเคิง
เคืองตัวสั่นเมื่อได้ยินประโยคนั้น อย่าทำให้เคืองใจเสียที่ไหนน้อย เด็กชายชากุรุได้ฟังก็หัวเราะเบาๆ
เป็นอะไรไปเคิง เคิงจะไปกลัวทำไมอ่ะแค่น้ำทะเลเอง ลงทะเลก็คงพบเรือไฟ ไปตามแม่น้ำก็คงพบหมู่บ้านคนนั่นแหละ
เมื่อใกล้ช่องเขาสูงสองฟากลำธารสายนั้นเข้าไป ความสวยงามของภูมิประเทศซึ่งปรากฏอยู่ต่อหน้า ทำให้ทั้งสามคนเต็มไปด้วยความตื่นเต้น จนลืมนึกถึงเหตุร้ายที่ผ่านมาสดๆร้อนๆและอะไรซึ่งอาจจะคอยอยู่ข้างหน้า ตามหน้าผาที่แพน้อยลอยผ่านไป เต็มไปด้วยรองเท้าแตะนารีขนาดใหญ่ ซึ่งแกยังไม่เคยเห็นจากที่ไหนมาก่อน ชูดอกสะพรั่ง ผีเสื้อฝูงใหญ่สีต่างๆ พากันบินว่อนอยู่เหนือพื้นน้ำ และเกาะอยู่ตามชายหาดข้างล่างเป็นกระจุก ระกาเงยหน้าขึ้นดูท้องฟ้าที่โปร่ง และพระอาทิตย์ซึ่งต่ำลงไปทุกที
จวนเย็นแล้ว พี่คิดว่าจอดแพพักที่ชายหาดสักคืนเป็นอย่างไร
เด็กชายชะกเรียงพยักหน้า เขื่อนก็คิดอย่างนั้น เผื่อกลางคืนฝนตกลงมาอีก ยังพอจะหาเพิงพักหลบฝนกันได้นะ เลยไปมืดค่ำหลงกลางทาง ยังไม่รู้เลยว่าข้างหน้าจะมีอะไร แกค้ำแพเข้าไปหาชายหาดสีขาวสะอาด ใต้หน้าผาสูงตอนหนึ่ง จัดแจงปักหลักตรึงแพ เสร็จแล้วก็ปล่อยนางตานีให้ขึ้นไปหาหญ้ากิน ลูกช้างน้อยตัวนั้นเหย่ากลับไปกลับมาอย่างร่าเริง เหมือนโล่งใจหรือตายแล้วเกิดใหม่ พลางก็ร้องแอ๊กแอ๊กอยู่ตลอดเวลา ในที่สุดก็เดินดุ่มๆเข้าไปที่ชายป่า ได้ยินเสียงหักกิ่งไม้และดึงเถาวัลย์ง่วนอยู่ เด็กทั้งสามลุยน้ำขึ้นไปที่หาดทราย แล้วหันหลังกลับไปดูทะเลสาบหรือบึงใหญ่ที่ผ่านมา ไม่มีความดุเดือดโหดร้ายทารุณอะไรของธรรมชาติเหลืออยู่อีกต่อไป นอกจากพื้นน้ำเป็นประกายอยู่กลางแสงแดด นอกจากระลอกเล็กๆที่พลิ้วอยู่กลางกระแสลมอ่อน และท้องฟ้าสีคราม
พี่อยากจะเชื่อเสียแล้ว ว่าป่าและทะเลอ่ะก็เหมือนกันกับมนุษย์ มีเวลาอารมณ์ร้ายและอารมณ์ดี และก็เต็มไปด้วยความสวยงามน่าดู อยู่อย่างเป็นสุขในเวลาสงบ แต่ก็น่ากลัวเหลือเกิน เมื่อเกิดพายุและฟ้าดินอากาศแปรปรวนไป ยังบอกไม่ถูกว่าพี่อ่ะ จะเป็นอย่างพ่อเฒ่าหัวหน้ากับลูกบ้านแกหรือเปล่า ถ้าพายุพัดตกน้ำไปอ่ะ หรือแพคว่ำลง
พี่ละกาเป็นไรไปอ่ะ เราก็คงเป็นอย่างเดียวกัน ทั้งเขิงทั้งฉันกับนางตานีอ่ะ
แสนว่าพลังหันไปทางเคิง
ฉันว่าเตรียมหาฟืนดีกว่าเคิง กลางคืนที่นี่คงจะหนาว เสร็จแล้วเราจะลองเที่ยวดูกันว่ามีอะไรกิน
เคิงมามองดูรอบๆกาย แล้วก็ยักไหล่ ไม่เห็นมีอะไรนอกจากทรายนอกจากหินและก็หญ้า แต่กลัวอะไรน้อย ในเมื่อที่ไหนมีน้ำที่นั่นก็ต้องมีปลา อดจะรอให้ค่ำประเดี๋ยวเถอะเขิงจะออกส่องไฟเอง คืนนั้นท้องฟ้ากระจ่าง ภายหลังที่ฝนและพายุใหญ่ผ่านไปแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างดูกลับเข้าสภาพเดิมพวกมัน แสนและระกาพยายามรักษาให้ไฟกองนั้นสุกสว่างอยู่ตลอดเวลา นางตานียืนนิ่งอยู่ในเงามืด เต็มไปด้วยความพอใจต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอยู่ในขณะนั้น แสนสถาน มองดูภูมิประเทศรอบกายด้วยความรู้สึกวังเวงหัวใจ นิ่งอยู่สักครู่หนึ่งจึงเอ่ยขึ้น
คิดบ้างหรือเปล่าพี่ละกา ว่าเราอ่ะจะต้องอยู่อย่างเงี้ยต่อไปกันอีกกี่คืนน่ะ
เด็กสาวสั่นศีรษะช้าๆ
ไม่มีใครจะประมาณถูกเมื่อไม่รู้ว่ากำลังอยู่ที่ไหน และแม่น้ำสายนี้จะออกไปที่ใด อย่าลืม ว่านับตั้งแต่ถูกพวกว้าลักตัวจากคุณพ่อมา พี่เพิ่งลงมาจากดอยมาป่าครั้งเนี้ย ในป่ายังมีอะไรอีกหลายอย่างเหลือเกินที่พี่ไม่รู้
เสียงน้ำแตกสู้ เมื่อฝูงปลากระโดดหนีคมมีดของเคิง ซึ่งท่องน้ำอยู่เหนือแพขึ้นไป ทำให้หล่อนหันชำเลืองดูแล้วก็พึมพำต่อไป
แต่ล่องแพไปตามแม่น้ำอย่างเนี้ย ยังดีกว่าเดินป่าเป็นไหนๆไม่เหนื่อย แล้วก็หาอาหารง่าย นอกจากนั้นน่ะ ยังแน่ใจ ว่ามันจะต้องออกแม่น้ำใหญ่ที่ใดที่หนึ่ง แล้วก็ผ่านหมู่บ้านผู้คน ที่เราจะสอบถามทางต่อไปได้
หล่อนพูดยังไม่ทันขาดคำ ก็ได้ยินเสียงเคิงร้องออกมาด้วยความตกอกตกใจ แสนและระกาผุดทะลึ่งคุณ แสนและระกาผุดทะลึ่งลุกขึ้นหันไปดู ก็พอเลยเห็นแกโยนคบวิ่งขึ้นตลิ่งควบถือตามชายหาดกลับมาที่แพ พลางก็โยนพวงปลาลงข้างกองไฟ
อะไรกันเคิงเกิดอะไรขึ้น
อะไรกันเคิงเกิดอะไรขึ้น
ทั้งสองคนร้องถามเกือบเป็นเสียงเดียวกัน เคิงหันกลับไปทางทิศที่แกเพิ่งจากมา พลางยกมือขึ้นชี้และก็อ้าปากพะงาบพะงาบ แต่ก็ไม่ปรากฏเสียงแต่อย่างไร จนกระทั่งอึดใจต่อมา พ่อบ้านนายน้อยพี่ละกา
พ่อบ้านอะไรกันน่ะ
แสนจับไหล่เคิงเขย่า
บอกเร็วว่าเกิดอะไรขึ้น
พ่อบ้านคนนั้นน่ะ น้ำพัดศพพ่อแกมาเกยที่หาดอยู่ที่นั่นน่ะ ขณะที่เคิงส่องไฟหาปลาเมื่อกี้ เคิงไม่กลัวเสือไม่กลัวช้างไม่กลัวคน แต่ เคิงกลัวผี
พาฉันไปดูทีเถอะเคิง
อีนายน้อย
กลัวอะไรกับคนตาย
เอ้ยนายน้อยพูดอะไรเนี่ยอย่าดีกว่านายน้อย คนตายไม่มีอะไรน่าดูนอกจากความน่าเกลียดน่ากลัว
งั้นก็คอยอยู่ที่นี่
นายน้อยจะทิ้งเขิงไว้ที่นี่ลำพังคนเดียวยังไง นายน้อยไปไหนเขิงขอไปด้วย แกหันไปหยิบปล้องไม้ไผ่ที่กองอยู่ข้างกองไฟเพื่อใช้เป็นฟืนต่อไป พลางทุบปลายจนแหลกแล้วจุดแทนคบเพลิง แม้กระนั้นก็ก้าวเดินต่อไปไม่ได้ แสนต้องรับมันไปจากแกและออกนำหน้าตรงไปที่ชายน้ำซึ่งเขิงเพิ่งจากมา เมื่อถึงก็หยุดชะงักเบือนหน้าหนี ไปสะกดใจอยู่ครู่ใหญ่ๆจึงได้ก้าวเข้าไปอีก มันเป็นศพของกะเหรี่ยงชราพ่อบ้านคนนั้นอย่างปราศจากข้อสงสัย ผ้าผ่อนถูกน้ำพัดไปไม่เหลือติดกาย ที่โคนขาและต้นแขนแก เนื้อหายไปสองสามแห่งเหมือนถูกปลาหรือสัตว์ชนิดใดชนิดหนึ่งกัดกิน กลับเถอะนายน้อย
แล้วก็ปล่อยศพของแกไว้ให้เป็นเหยื่อของปลากับเพี้ยอย่างนี้หรือ
นายน้อยจะให้ทำยังไง
ตามประเพณีกะเหรี่ยงบ้านของเคิงน่ะ เวลาคนตายแล้วเขาทำกันยังไงอ่ะ
ก็เรียงบ้านเขิงก็ขุดหลุมฝัง
เราจะทำอย่างนั้นเหมือนกัน พ่อเฒ่าคนนี้มีบุญคุณแก่เราเวลาที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ เมื่อเขาตายลงอ่ะก็ควรจะได้รับการฝังให้ถูกต้องตามประเพณีเหมือนกัน ไม่งั้นน่ะ จะทำให้ฉันไม่สบายใจตลอดชีวิต
คือไม่สามารถจะตอบอะไรได้เลย นอกจากพยักหน้า แกได้แต่พึมพำอะไรอยู่ดังพอที่แสนนรกาจะจับใจความได้กระท่อนกระแท่น นายน้อยเป็นหัวหน้าว่าอะไรก็ตามกัน บอกมาเถอะ เจ๊เขิงทำอะไรได้ทั้งนั้นน่ะ ขอแต่อย่าให้ถูก ถูกศพพ่อเฒ่าก็แล้วกัน เด็กทั้งสามช่วยกันขุดทราย และฝังศพพ่อเฒ่าหัวหน้าบ้านไว้ที่ข้างตลิ่งตรงนั้น ครั้นแล้วก็กลับไปที่กองไฟ จัดการย่างปลาที่เขื่องฟันได้มาแบ่งสู่กันกินเงียบๆสักครู่หนึ่งแสนจึงได้เอ่ยขึ้นว่า
น่าประหลาดใจจังเคิงพี่ละกา ศพพวกลูกบ้านที่มาแพเดียวกันน่ะหายไปไหน
ถูกน้ำพัดไปติดต่อถ้าขอบบึ้งด้านอื่นละมังน้อย ไม่งั้นคงถูกปลากินหมดแล้ว เด็กชายชาวกรุงไม่ตอบประการใด แกมองกลับไปที่ยังหลุมฝังศพของกะเหรี่ยงเฒ่า แล้วก็หันกลับมาที่นางตานีซึ่งยืนนิ่งอยู่ข้างๆในที่สุดก็หันไปหารากา
พี่เองว่ายน้ำไม่เป็นเลยอะ
เขิงไว้ได้นะ ในน้ำลึกแค่เอวลึกมากกว่านั้นน่ะเขิงไม่รับรอง เสียงฟ้าที่ร้องมาแต่ไกล ทำให้เด็กทุกคนหยุดนิ่งฟัง แงนหน้าขึ้นดูท้องฟ้าซึ่งปราศจากแสงดาว
ฝนตกลงมาอีกคืนนี้เราจะหาที่นอนกันที่ไหนคงไม่เปียกกันแย่หรอ
แสนปรารภ เขิงได้ฟังก็สั่นศีรษะ ถ้าจะตกก็คงเกือบรุ่งสว่าง สังเกตดูควันไฟเถอะนายน้อย มันยังลอยสูงขึ้นไปในท้องฟ้าจนกว่าจะม้วนลงมาแล้วก็ลอยต่ำ ฝนจะยังไม่ตก ตาสะตือเคยบอกอย่างนั้น ทั้งสามคนสนทนากันอยู่อีกนาน จนดึกดื่นจึงได้หลับไปข้างกองไฟ ทันใดที่รุ่งสว่างเช้าวันต่อมา ต่างก็ช่วยกันจูงนางตานีขึ้นแพ และปล่อยให้มันลอยไปตามกระแสน้ำ ท่ามกลางภูมิประเทศที่ลาดต่ำลงทุกขณะ หน้าผาทั้งสองข้างก็เปลี่ยนไปเป็นป่าใหญ่ ทั้งสองฝั่งกว้างออกไป จนกระทั่งตกบ่ายวันเดียวกันนั่นเองป่านั้นจึงได้โปร่ง และเปลี่ยนสภาพเป็นทุ่งโล่งต่อเนื่องกันไป ถึงตอนเย็น มองไปทางไหนก็ไม่แลเห็นอะไร นอกจากความเวิ้งว้างของทุ่งหญ้าและทิวป่าสีเขียว ตลอดยอดเขาที่ปรากฏอยู่เบื้องหลัง ช้างป่าโขลงหนึ่งผ่านหน้าไปอย่างใจเย็นในระยะกระชั้นชิด ภายหลังที่ช่วยกันค้ำแพเข้าไปจนติดกับตลิ่งเตี้ยๆใต้คุ้งน้ำหนึ่งเพื่อพักผ่อนนั่นเอง เสียงเก้งที่ร้องขึ้นในระยะไกล ทำให้เขิงยกมือขึ้นเกาหลังหูของแก สีหน้าเต็มไปด้วยความเสียดาย ถ้าได้สักตัว เราจะไม่กังวลเรื่องเสบียงไปสองสามวันเลย แต่ไม่มีปืนไม่มีหน้าไม้ มีแต่มีดเล่มเดียวเหมือนไม้จิ้มฟันอีก เราจะทำอะไรมันได้
หาปลากินกันต่อไปก็แล้วกันเขิง ถึงจะไม่อร่อยก็กันตายได้ชั่วคราวล่ะ จนกว่าเราอ่ะจะได้อะไรดีกว่าหรือพบบ้านคน
ข้อสำคัญน่ะมันขาดเกลือกับพริกเท่านั้นเอง ถ้าเดินป่าเราก็คงจะหาได้จากโป่งกระถลม แต่ล่องแพมีแต่น้ำกับกวดทราย อย่างไรก็ดีเมื่อผูกแพเสร็จและแกกระโดดขึ้นฝั่งหายไปสักชั่วโมงเศษๆ เขิงก็วิ่งกลับมาพร้อมด้วยหน้าตาซึ่งเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ชูมือที่ถือนกกระทาพวงหนึ่งให้ดู อาหารมื้อนี้เขาเปลี่ยนรสบ้างละน้อยๆสี่ตัวสำหรับสามคน สองตัวเป็นของพี่ละกา อีกสองตัวเป็นของนายน้อยกับเขิงคนละตัว แสนรับนกกระทาเหล่านั้นมาจากสายชาวป่าของแกอย่างดีใจ
เขิงทำยังไงอะถึงได้มันมา
เขิงเรียกมันแบบภาษาเรียกเนื้อเรียกปลาซี่นายน้อย เขิงได้ยินมันร้องอยู่เต็มทุ่งเลย จึงซุ่มอยู่ระหว่างกอหญ้าหลังจอมปลวกตรงโน้นน่ะ และก็ทำเสียงเป็นตัวเมีย เมื่อเวลาเจอเหยื่อ พักเดียวแหละต่างตัวต่างเร่กันเข้ามา จิกปลวกที่เขิงทลายไว้กินเพลินไป ที่จริงมันควรจะได้มากกว่านี้อีก แต่เขิงอ่ะเอื้อมมือจากกอหญ้าออกไปตะครุบตัวที่สี่ ตะกุมตะกามไปหน่อย ที่เหลือตกใจเลยแตกตื่นไปทั้งฝูง ตาตะตือเคยสอนเขิง ให้จับได้จนกระทั่งนกยูงเป็นๆแน่ เด็กทุกคนรู้สึกว่าอาหารมื้อนั้นอร่อยยิ่งกว่ามื้อใดที่ได้ผ่านมา แม้กระนั้นการขาดเกลือก็ยังเป็นปัญหาสำคัญต่อไป ทุกเช้าและเย็นต่อมา ความชำนาญป่าของเคิง สามารถทำให้แกหาได้ไม่อาหารอย่างใดก็อย่างหนึ่ง สำหรับจะกินประทังความหิวกันไปได้ แต่ร่างกายก็ยังต้องการเกลืออยู่นั่นเอง จนกระทั่งในวันที่ห้า ขณะที่แม่น้ำสายนั้น ผ่านหุบเขาแห่งหนึ่งออกสู่ป่าโปร่งอีกครั้ง ระกาซึ่งนั่งอยู่ท้ายแพ จึงลุกขึ้นอย่างกระทันหัน พลางยกมือชี้ไปข้างหน้าร้องบอกเด็กทั้งสอง
ดูนั่น เห็นควันไฟเหนือป่าข้างหน้าไหม
งั้นก็คงเป็นหมู่บ้านหรือใครมาตั้งแคมป์พี่ละกา
แสนสถานบอกมองตามมือของพี่ระกาและก็สายตาของเขิงไป เหนือป่าไผ่และเลยคุ้งข้างหน้าลงไป แสนเลยเห็นควันไฟสีน้ำเงินลอยอ้อยอีกอยู่ในอากาศ ขณะนั้นลมไม่พัด กิ่งไม้ไม่ไหว ทุกสิ่งทุกอย่างเงียบสงบและปราศจากวี่แววใดๆที่จะแสดงว่าในบริเวณนั้นเป็นที่อาศัยของชาวบ้านป่าเผ่าใดเผ่าหนึ่ง เนินเขาซึ่งปรากฏชะโงกเงื้อมอยู่หลังจุดที่แลเห็นควันไฟนั้นออกไป ปกคลุมไปด้วยต้นไม้ใหญ่สลับซับซ้อน เป็นลดหลั่นลงมาจนจุดชายน้ำ จนกระทั่งแพน้อยลอยพ้นคุ้งน้ำนั้นไป ลอดเรียวไผ่ที่ปกคลุมเบื้องบนเหมือนหลังคาอุโมงค์ได้สักครู่หนึ่ง ภูมิประเทศบนตลิ่งสองฟากนั้นจึงเปลี่ยนเป็นลานโล่ง ประดับไปด้วยกอไผ่สีสุกประปราย ใต้เชิงซุ้มกอไผ่สีสุกกอหนึ่ง ริมตลิ่งฝั่งซ้ายนั่นเอง เด็กทั้งสามเลยเห็นไฟกองหนึ่งคลุกกลุ่นอยู่ ทุกคนช่วยกันค้ำแพเข้าเทียบฝั่ง หลังจากผูกไว้กับรากไม้ใหญ่ซึ่งถูกน้ำเซาะจนโผล่ออกไปเกือบครึ่งโคน เขื่อนกระโจนขึ้นตลิ่งล่วงหน้าไปก่อน ต่อมาก็แสนตามมาด้วยระกา ยังไม่ทันที่แสนจะโผล่หน้าขึ้นไปข้างบนดี ก็มีเสียงร้องด้วยความตื่นเต้นตะโกนมาจากเด็กชายชาวกะเหรี่ยง เด็กน้อยพี่ระกา เร็ว เร็วเข้าเถอะเทวดามาโปรดเราแล้วนะน้อย แสนก้าวขึ้นไปบนตลิ่ง หันหลังกลับมารับมือระกาดึงหล่อนตามขึ้นไป และสองคนก็วิ่งเหยาต่อไปที่โคนกอไผ่สีสุกซึ่งเขือกยืนตะลึงอยู่ แสนรู้จักเสียงของสายชาวป่าของแก ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งประหลาดและมหัศจรรย์คงจะเกิดขึ้น และมันก็เกิดขึ้น เพราะเหนือกองฟืนซึ่งเหลือแต่ถ่านแดงๆส่งควันสีน้ำเงินลอยขึ้นไปไม่ขาดสายนั้น คือร้านย่างเนื้อซึ่งเพิ่งสุกใหม่ๆแสดงว่าผู้ใดก็ตามที่เป็นเจ้าของคงจะได้ลงมือมาอย่างช้าก็เย็นวาน และอย่างเร็วก็เช้าวันนี้เอง จากศีรษะและหนังของมัน ซึ่งกองกลิ้งอยู่ข้างขอนหลังกอไผ่ออกไป ว่าเนื้อสัตว์นั้นก็คือกระทิง แต่ผู้ยิงไปไหน ด้วยความประหลาดใจอย่างยิ่ง เด็กทั้งสามไม่แลเห็นเต็นท์หรือเพิง แม้กระทั่งที่นอนและก็สามเส้า ซึ่งจะแสดงว่าได้มีใครมาพักอยู่ที่นั่น ไม่มีแม้กระทั่งเศษอาหารหรือเครื่องใช้ไม้สอย นอกจากรอยเท้าหนักๆของบุคคลคนเดียว ที่ปรากฏอยู่ตามที่ต่างๆกัน
เอ๊ะ แปลกจังว่าไหมเขิงว่าใครมาย่างเนื้อไว้ที่นี่
เขิงยกก้อนเนื้อสุกที่อยู่ในมือของแก และใส่ปากเคี้ยวอย่างกระหาย ก่อนที่จะตอบอย่างไม่เต็มปากเต็มคำเทวดาสินายน้อย ไม่งั้นก็เทพารักษ์คนที่เคยให้ขวานแก่คนตัดไม้น่ะ อย่าเพิ่งไปสนใจเรื่องนั้นดีกว่านายน้อย คิดให้มันมีปัญญาเสียก่อน เดี๋ยวค่อยคิดกันต่อไป เถอะพี่ระกา
ยังไม่รู้ว่าเป็นของใครเลยเคิง ยังไม่ได้ขอเขา จะกินเข้าไปได้ยังไงอะ
เด็กชายชาวกะเหรี่ยงยกมือทั้งสองขึ้น ยักไหล่แล้วก็ทิ้งมือลง กินเข้าไปเถอะนายน้อย กินเข้าไปพี่ระกา กฎของป่าไม่มีใครห่วงห้ามในเรื่องกิน ข้อสำคัญนะอย่าลักอย่าขโมยเท่านั้นก็เป็นพอ ตาตะตื้อพ่อของเขิงอ่ะยิงช้างทีไร แกน่ะเอาแต่งา ส่วนเนื้อน่ะยกให้แก่ชาวบ้านป่าไปทั้งตัว
ฉันยังเกรงอยู่ดีล่ะเคิง ว่าเจ้าของเขาเข้ามาเห็นน่ะจะทำยังไง
ขณะนั้นเอง สายตาแกหันไปจับจ้องอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่โคนกอไผ่ หยุดเคี้ยวเนื้ออย่างกระทันหัน พลางถลันเข้าไปที่นั่น แล้วปลดกระบอกโตขนาดโคนขาลงมาจากโคนเรียว เฮ้ยไม่ไม่ใช่เทวดา ใครจะคิดรอบคอบอย่างนี้เนี่ย มีทั้งเกลือมีทั้งพริก ทีเนี้ยเราไม่อดตายอย่างเดียว แต่ได้อร่อยด้วยแหละ แสนสถานกวาดสายตาชำเลืองดูรอบๆกาย รีรออยู่หน่อยหนึ่งเมื่อตกลงใจไม่ได้ แต่ความหิววินิจฉัยแทนในข้อนั้น แกก้าวไปที่ร้านย่างเนื้อ เลือกดูที่เป็นเนื้อสันขนาดพอสมควรก้อนหนึ่ง เห็นสุกพอดีก็หยิบส่งให้รากาก่อน ต่อมาจึงเลือกของตัวเอง
เคิงคิดไหมว่าเจ้าของเขาจะโกรธน่ะ ถ้ากลับมาเห็นว่าเราขโมยเนื้อของเขามากินน่ะ
แกพึมพำ พลางฉีกส่วนหนึ่งจากก้อนเนื้อย่างด้วยฟันของแกและแค่เคี้ยวพลางก็ถอนใจ หลายมื้อมาแล้วแกไม่ได้ริมรสเกลือ และหลายมื้อมาแล้ว เนื้อซึ่งเป็นอาหารสำคัญในการที่จะช่วยคนเรานั้น มีแรงในการเดินทาง ก็ไม่เคยตกถึงท้อง ฉะนั้นภายหลังที่ระกาอิ่มแล้ว เด็กทั้งสองก็ยังคงกินกันต่อไป แสนถามอีกเหมือนปรารภมากกว่าจะปรึกษา สหายชาวป่าของแก กลืนเนื้อซึ่งเพิ่งเคี้ยวเสร็จพลางก็ถอนใจ เพียงแค่กินเข้าไป ในป่าเขาถือว่าไม่เป็นการขโมยหรอกนายน้อย แต่ของขโมยน่ะอร่อยกว่าของขอเป็นไหนๆอีกนา แสนยังไม่ทันจะตอบประการใดต่อไป เสียงหัวเราะลึกและก็ดังอย่างน่ากลัวราวกับเสียงฟ้าร้อง ก็ปรากฏลงมาจากยอดไผ่สีสุกกอนั้น เด็กทั้งสามเงยหน้าขึ้นดู ครั้นแล้วก้อนเนื้อก็ตกจากมือของเคิงขณะที่แกอุทานเทพารักษ์ ก็จบลงไปแล้วครับ กับนวนิยายชุดลูกไพร ในตอนที่สิบหกครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับฟังปักหมุดมาโดยตลอดครับ เอาไว้ติดตามรับฟังลูกไพรในตอนต่อไปในคลิปหน้าครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและก็แตะกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานปักหมุดครับ คลิปนี้ปักหมุดก็ต้องลาไปก่อน ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ